ยินดีต้อนรับสู่ Driving Drift ช่องที่พาคุณมาพบกับรีวิวรถรุ่นใหม่ล่าสุดแบบเจาะลึกทุกมุมมอง สำหรับวันนี้เราจะพามาทำความรู้จักกับ Toyota Fortuner 2026 รถยนต์ SUV ที่ผสมผสานความแข็งแกร่งความหรูหรา และเทคโนโลยีทันสมัยเข้าด้วยกันอย่างลงตัว Fortuner รุ่นใหม่นี้ถูกออกแบบมาเพื่อยกระดับมาตรฐานรถอเนกประสงค์ทั้งด้านสมรรถนะและความสะดวกสบาย เริ่มจากดีไซน์ภายนอก Fortuner 2026 โดดเด่นด้วยกระจังหน้าโครเมียมขนาดใหญ่ที่ออกแบบใหม่ให้ดูดุดันยิ่งขึ้นรับกับไฟหน้าเลดแบบเรียวทันสมัยเส้นสายตัวถังด้านข้างคมชัดช่วยเพิ่มความสปอร์ตและความล้ำสมัย ล้ออัลลอยขนาด 20 นิ้วทรงสปอร์ตช่วยเสริมความบึกบึน ส่วนไฟท้ายเลดดีไซน์ใหม่เรียวยาว และสปอยเลอร์หลังเพิ่มความพรีเมียมให้กับตัวรถ มุมมองโดยรวมของ Fortuner 2026 ถ่ายทอดความเป็น SUV พรีเมียมที่พร้อมลุยทุกเส้นทาง ภายในห้องโดยสารได้รับการออกแบบให้กว้างขวางและหรูหรา เบาะนั่งหุ้มหนังแท้คุณภาพสูงเบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้าและมีระบบระบายอากาศช่วยให้การขับขี่ในทุกสภาพอากาศสบายมากยิ่งขึ้น เบาะแถวที่ 2 สามารถพับและเลื่อนได้เพื่อเพิ่มพื้นที่ใช้งาน ส่วนเบาะแถวที่ 3 สามารถพับเรียบลงเพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระ แผงคอนโซลกลางโดดเด่นด้วยหน้าจอสัมผัสขนาด 12 นิ้วที่รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ระบบเครื่องเสียงรอบทิศทางให้เสียงคมชัด ระบบปรับอากาศอัตโนมัติแบบ 3 โซน สามารถควบคุมอุณหภูมิแยกได้ในแต่ละส่วน พร้อมช่องชาร์จ USB ครบทุกแถวที่นั่ง ขุมพลังของ Toyota Fortuner 2026 เป็นเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบ 2.8 ลิตร ให้กำลังสูงสุดประมาณ 220 แรงม้าจับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ 8 สปีดที่ปรับจูนมาให้เปลี่ยนเกียร์ได้อย่างนุ่มนวลและตอบสนองไว ระบบขับเคลื่อน 4 ล้อแบบ Part Time 4WD สามารถเลือกโหมดการขับขี่ได้หลายรูปแบบ ทั้ง Eco Normal Sport และโหมด Off-Road ที่ช่วยให้รถพร้อมรับมือทุกสภาพถนน ช่วงล่างหน้าเป็นแบบ Double Wishbone ส่วนด้านหลังเป็น Four Link Coil Spring ที่ให้การทรงตัวดีแม้ขับบนเส้นทางขรุขระ Fortuner 2026 ยังให้ความสำคัญเรื่องความปลอดภัยขั้นสูงด้วย Toyota Safety Sense ที่ใส่ระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่มาอย่างครบครัน ไม่ว่าจะเป็นระบบเตือนการชนด้านหน้าและเบรกอัตโนมัติ ระบบเตือนเมื่อรถออกนอกเลนและช่วยควบคุมพวงมาลัย ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน กล้องมองรอบคัน 360 องศาช่วยให้การจอดง่ายขึ้นระบบช่วยจอดอัตโนมัติ ระบบเตือนมุมอับสายตา และระบบเตือนรถตัดผ่านด้านหลัง ทำให้คุณมั่นใจตลอดการเดินทาง อีกจุดเด่นของ Fortuner รุ่นนี้คือฟีเจอร์อำนวยความสะดวกที่จัดเต็ม ทั้งระบบสตาร์ทรถจากระยะไกลประตูท้ายไฟฟ้าพร้อมเซ็นเซอร์เปิดอัตโนมัติเมื่อเตะเท้าใต้กันชน ระบบชาร์จโทรศัพท์ไร้สายกุญแจอัจฉริยะและระบบไฟส่องสว่างอัตโนมัติช่วยให้ชีวิตประจำวันสะดวกสบายยิ่งขึ้น สรุปแล้ว Toyota Fortuner 2026 เป็นรถ SUV ที่ตอบโจทย์ครบทุกด้านทั้งสมรรถนะทรงพลังห้องโดยสารหรูหรากว้างขวางเทคโนโลยีความปลอดภัยล้ำสมัยและอุปกรณ์อำนวยความสะดวกที่จัดเต็ม หากคุณกำลังมองหา SUV ที่พาคุณลุยได้ทุกเส้นทางและยังคงความสบายและพรีเมียมในทุกการเดินทาง Fortuner รุ่นใหม่นี้คืออีกตัวเลือกที่ควรพิจารณาอย่างยิ่ง ถ้าคุณชอบรีวิวนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม Driving Drift เพื่อไม่พลาดการรีวิวรถรุ่นใหม่และข้อมูลเด็ดๆก่อนใครขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันในคลิปต่อไป